ตอนสมัยทำงานช่วงแรกๆที่ไปทำให้ฝรั่งนะ บางบ้านนะคะทำโต๊ะเก้าอี้เขาหล่นแล้วก็แตกหัก บางบ้านเขาก็ไม่รู้จักเราดีนะคะว่าเราอยู่มากี่ปีแล้ว สรุปนะคะปูเป้อยู่ที่นี่มานานมาก แล้วก็พอที่จะรู้นะคะว่าเก้าอี้ตัวที่มันแตกนั้นมันราคาประมาณเท่าไหร่ แต่ลูกค้าบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้ประมาณนะคะราคา สามพัน ยูโร สามพัน ยูโรก็ตกเป็นแสน ปูเป้ไปเห็นร้านมือสองนะคะ ยี่สิบ ยูโรบ้าง ห้า ยูโรบ้าง ซึ่งหลังจากนั้นนะคะที่เราทำงานให้เขามาตลอด แล้วก็ซื่อสัตย์กับเขาตลอด สรุปแล้วปูเป้ไม่ได้คุยอะไรกับลูกค้านะคะ เราไม่ตอบโต้ พูดแค่ว่าขอโทษที่ฉันทำเก้าอี้แตก แล้วก็คุยกับหัวหน้านะคะ การที่เรามีหัวหน้าดี และเขารู้ว่าเราทำงานเป็นยังไง แล้วก็การงานของเราดีอย่างไร เราสามารถปรึกษาหัวหน้าเราได้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่มีลูกค้านะคะ หลังจากนั้นเป้ก็ปรึกษาหัวหน้านะคะ บอกว่าคือไม่อยากไปแล้วบ้านหลังนี้ เพราะว่าของที่บ้านฝรั่งนะคะ เยอะมาก ถ้าเราไม่มีสติ เราไม่มีจิตใจที่สงบ ของของเขาก็จะหล่นแตก แล้วก็แตกหักได้นั่นเอง เมื่อก่อนปูเป้ไม่มีสตินะคะ แล้วก็คิดเยอะ คิดไปวนไปวนมา แล้วก็ทำให้เรานะคะ ไม่มีสมาธิในการทำงานนั่นเอง นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงกลับมาทำงานกับจิตใจของตัวเอง แล้วก็หมั่นทำสมาธิอยู่กับตัวเองเงียบๆ ค้นหาตัวเองในความเงียบและเราจะค้นพบสิ่งที่เราต้องการ หลังจากนั้นเป้ก็ไม่ได้ไปบ้านเขาแล้ว แล้วก็เขาก็ส่งข้อความโทรมาถามนะคะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่มาทำงานอีก ปูเป้ก็ไม่ได้ตอบไม่ได้คุยนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ฝังใจและลูกค้าเขาคิดว่าเราไม่รู้เรื่องนะคะ แต่จริงๆแล้วเราอยู่ที่นี่มานานภาษาเราก็พูดได้ ดังนั้นเขาก็เสียใจนะคะที่เสียเป้ไป เสียคนงานดีๆที่จะไปช่วยทำความสะอาดบ้านเขา ก็มันเป็นสิ่งที่ใจเราต้องการ และเราก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนถูกที่ถูกทางไหม ถ้าอยู่ตรงไหนเราไม่สนุก เราไม่มีความสุข ไม่ว่าจะทำงาน ไม่ว่าจะอยู่กับครอบครัว ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตาม ถ้าที่ตรงนั้นมันไม่มีความสุขสงบ และคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย ให้คุณเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้น แล้วเดินหน้าดำเนินชีวิตของเราต่อไป เพราะ งานไม่ได้มีที่นั่นที่เดียวลูกค้ารอเราเยอะ หากเราทำงานดีเราเป็นคนขยัน ไปที่ไหนเราก็มีงานนะ จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยก็อำลาบ๊ายบายกันนะคะ เพราะว่าศีลไม่เสมอกันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าทำดีที่สุดแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ เราก็บังคับมันไม่ได้นะคะ ก็ฝากทุกคนทำอะไรก็มันมีสติมีสมาธิเยอะๆ เราจะได้อยู่กับสิ่งที่มันปลอดภัยรวมทั้งปลอดภัยกับตัวเราเอง แล้วก็ปลอดภัยกับสังคมรอบข้างนั่นเอง ขอให้ทุกคนมีสมาธิมีจิตใจที่สงบทรงพลังค่ะ